ทีนี้ปุณคตะนี่สำคัญ เพราะมันเป็นลวดลายสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์มีมาตั้งแต่สมัยยังไม่มีพระพุทธรูป แล้วก็พบที่อมราวดีเป็นตัวอย่าง แล้วทีนี้มันทำให้ผมเนี่ยมามาเปรียบเทียบกับเสมาหินที่เมืองไทยคือในอีสานเนี่ยมันมีการพุทธศาสนาได้เข้ามาตั้งนานแล้วเขาเข้ามาก่อนพวกฮินดูและพราหมณ์นะบริเวณที่เป็นเนินศาสนสถานคือซึ่งเป็นไอ้แหล่งฝังกระดูกหรือทำพิธีกรรมเนี่ยมันได้มีการเพิ่มหินตั้งขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม
แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็แต่งหินตั้งให้มีสัญลักษณ์เป็นแท่งดอกบัวเพื่อที่จะเป็นใบเสมา เป็นลักษณะที่นั้นเขาเรียกโวทิฟสูปะคือหมายถึงว่าเป็นการทำบุญถึงพุทธศาสนาปากรอบฐาน
อืม
เดินดินที่เป็นแหล่งผีอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้แผ่นหินที่เป็นเสมาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาที่มีมาก่อนที่จะมีการสร้างพุทธรูปเป็นหลักฐานที่สำคัญแล้วก็ลวดลายเนี่ยนะฮะมีที่มาจากอมราวดีนี่จากอมราวดีนี่มันจะผ่านไปลังกาจากลังกาถึงจะเข้ามาในเอเชียคเนย์เพราะฉะนั้นตัวใบเสมาที่มี
สถูป อืม อืม ลุ่มน้ำ ค่ะ เอเชีย หม้อน้ำ
มีปุณคตะมันพูดถึงสมัยก่อนที่จะมีการทำพุทธรูปแต่นี้ในอีสานเนี่ยมันมีการทำพุทธรูปมาตอนหลังในพุทธศตวรรษที่สิบสาม
ค่ะ อ่า ค่ะ
สิบสี่
ค่ะ
จึงมีการทำภาพชาดกขึ้นมาอย่างเช่นที่เราพบใน
ค่ะ ชัยภูมิทางไอ้ลุ่มน้ำชีทางอ่า
อย่างอย่างเมือง เมืองฟ้าแดดสงยางอะไรพวกนี้
ฟ้าแดดสงยางค่ะค่ะ